สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะที่โรงเรียนแย้มสะอาดรังสิตนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่
นางสาวตรีทิพย์ ศิริทวีกุลชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ
มิ้นครับเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
พี่มิ้นครับแล้วอย่างนี้ก็ต้องแบ่งสายแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เรียนสายอะไรครับเนี่ย
อังกฤษจีนค่ะ
อังกฤษจีนทำไมเลือกเรียนสายนี้ล่ะครับ
เพราะว่าอยากทำงานด้านภาษาค่ะ
และอย่างนี้อาชีพที่ใฝ่ฝันล่ะฮะชอบอยากทำอะไรอยาก
ก็อยากทำทางด้านการท่องเที่ยวและการโรงแรมอะค่ะ
การท่องเที่ยวและการโรงแรมคือชอบอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ค่ะ ชอบอยู่แล้ว ชอบมาตั้งแต่มัธยมอะค่ะ
และอย่างนี้อยู่โรงเรียนนี่ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ทำเป็นพนักงานธนาคารของโรงเรียนนะคะ
พนักงานธนาคารของโรงเรียนเป็นยังไงฮะให้พี่มิ้นอธิบายนิดนึงครับ
ก็จะเป็นคนต้อนรับแขกนะคะ แล้วก็เราจะเป็นคนเซ็นว่าใครมาฝากใครมาถอนเราก็จะเซ็นแยกไว้ แล้วเราก็จะเซ็นเป็นผู้รับเงินนะ แล้วเราก็จะส่งไปให้คนคีย์ข้อมูลนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วฮะแล้วอย่างนี้เวลาพักผ่อนนะอยู่บ้านงานอดิเรกทำอะไรบ้าง
จะเล่นดนตรีอะค่ะ
เล่นดนตรีพี่มิ้นครับแล้วก็ดนตรีนี่เล่นอะไรครับ
เล่นอิเล็กโทนค่ะ
เล่นอิเล็กโทนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ปกติเล่นคนเดียวป่ะครับ
จะเล่นกับพ่อค่ะ
เล่นกับพ่อนะฮะโอ้โหแล้วอย่างนี้ปกติเล่นยังไงฮะเล่นกับพ่อ
พ่อก็จะมาเสริมเล่นกีตาร์เป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้
โอ้แหมสุดยอดทีอิจฉาจริงๆเลยเนี่ย สุดท้ายแล้วครับพี่มิ้นครับอยากให้ฝากอะไรถึงเพื่อนทางบ้านหน่อยครับ
ก็จะให้ทุกคนนะคะตั้งใจเรียนนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียแรงที่พ่อแม่หาเงินมาให้เราเรียนค่ะ ท่านจะได้ไม่ต้องผิดหวังค่ะ ที่ส่งเสียเราเรียนค่ะ
สุดยอดไปเลยครับต้องเรียนเก่งนะฮะทำกิจกรรมช่วยโรงเรียนด้วยแล้วก็มีความสามารถรอบตัวด้วยครับวันนี้นะฮะที่ต้องลาไปก่อนนะครับและคราวหน้านะฮะที่จะไปเจอใครแล้วก็ที่ไหนนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ